รถเล็กประหยัดน้ำมันที่ผมพูดเสมอว่าเป็นรถฉลาด Mitsubishi Mirage รุ่นนี้มีอะไรดี Mirage เริ่มขายในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งโฉมที่เอามารีวิวเนี่ยจะเป็น เอ็ม วาย สิบห้า ซึ่งมีการเปลี่ยนออปชันเปลี่ยนโฉมค่อนข้างเยอะ ที่เห็นว่าเปลี่ยนไปก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้ากันชนหน้า ไฟท้ายกันชนท้าย พูดง่ายๆว่ารูปร่างเขาดูบึกบึน ดูแข็งแกร่งมากขึ้น โฉมเดิมเนี่ยลักษณะมันจะรีบๆเล็กๆนิดหนึ่งก็คือเป็นรถเล็กอะเนาะ แต่โฉมนี้เป็นรถเล็กที่ดูบึกบึนขึ้น ดูภูมิฐาน ดูโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูหรูมากขึ้น อย่างรุ่นที่วันนี้เอามารีวิวอะครับ ก็จะเป็นตัวรองท็อปเป็นตัว จี แอล เอส นะครับ รุ่นนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มี แอล อี ดี Tube ให้ มีไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มี smart keyless เวลาเข้าออกรถเนี่ย ไม่ต้องควักรีโมทมายิงนะครับ เดินเข้าไปที่ข้างประตูคนขับ กดปุ่มสีดำๆที่ข้างมือเปิดปุ๊บ รถก็ปลดล็อกให้เลย แล้วเวลาขึ้นรถไปเหยียบเบรกปั๊บกดปุ่มสตาร์ท สบายใจหายห่วง รุ่นนี้ความสะดวกสบายให้มาครบ นอกเหนือจากนั้นยังเพิ่มออปชันที่รุ่นก่อนไม่มีนะครับ ก็คือระบบป้องกันการชนด้านหน้า สมมุติว่าเราขับรถอยู่ในเมืองมีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า มีใครวิ่งตัดหน้ารถ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้พอจับได้ปุ๊บเขาจะสั่งการเบรกอัตโนมัติให้เลยนะครับ ตรงนี้ช่วยให้เราปลอดภัยมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองนะครับ สมมติว่าคุณมีรีโมทแล้วลองล็อกรถป้าบ เห็นไหมครับว่าหูกระจกมองข้างมันพับอัตโนมัติ แล้วเวลาที่คุณจะปลดล็อกปุ๊บ หูกระจกมองข้างจะกางพร้อมใช้ให้อัตโนมัติ ถามว่ามันดียังไง เวลาไปจอดรถตามห้างจะมีพวกแบบจอดรถใกล้ๆชิดๆเรา แล้วเวลาเขาเดินไม่ผ่านเขาชอบดันกระจกใช่ไหม เดี๋ยวเฟืองกระจกมันจะเสียหายนะครับ ตัวเนี้ยดีมากๆ เวลาที่คุณหันไปดูกระจกมองข้างถ้ามันพับแล้วแสดงว่าคุณล็อกรถแล้วไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้งานมันใช่ไหมคุณปลดล็อกปั๊บมันกางออกก็พร้อมใช้ไง อุ้ยโคตรสะดวกอะ
สมมติว่าคุณพกกุญแจอยู่ใช่ไหมไปช้อปปิ้งมาถือของพลุงพลังใช่ไหมครับเวลาที่มาที่ข้างตัวรถแบบนี้ปั๊บมันจะมีสิ่งนี้คุณแค่กดตรงนี้เองนะครับปึ๊บเห็นไหมกระจกแม่งกางพร้อมใช้อย่างนี้เลยเปิดประตูได้เลยครับอ่ากุญแจก็ยังอยู่ที่เดิมเห็นไหมโคตรสะดวกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะครับเหยียบเบรกปั๊บกดปุ่มปึ๊บ ง่ายๆอ่ะง่ายๆโอ้โหหล่อเลย
แล้วระบบความปลอดภัยก็ให้มาค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรก Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรี หรือระบบป้องกันการชนทางด้านหน้า รวมถึงมี Airbag ให้มาคู่หน้าครบเลย ส่วนความสะดวกสบายก็ให้มาครบ เวลาขับรถอยู่อยากจะฟังเพลงก็มี control เครื่องเสียง ที่พวงมาลัย จะรับโทรศัพท์ผ่านในรถก็ได้ มี ยู เอส บี นะครับป้าป้าบแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้พร้อมใช้ แล้วก็ต่อไฟสำรอง power outlet ได้ด้านใต้นะครับ มีที่วางของให้ ก็ตรงนี้สบายๆเลยกว้างๆ แล้วก็ที่วางแก้วก็ใหญ่ดี ดูภายนอกเหมือนรถจะคันเล็ก แต่พอมาลองนั่งเช็คแล้วก็พอได้นะ ช่วงหัวก็เหลือประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อืม ได้อยู่ ส่วนด้านหลัง ช่วงขาเหลือประมาณนี้ และช่วงหัวก็เหลือประมาณ นี้ สิ่งที่ผมจะตัดคะแนนรถรุ่นนี้ก็คือที่วางแก้วด้านหลังให้มาแค่จุดเดียวเอง ขี้เหนียวไปไหน เบาะหลังสามารถพับได้สองส่วนนะครับ จะพับแค่ส่วนเดียวหรือจะพับแค่สองส่วนเลยก็ได้ อืม แบบนี้ ตัวนี้คือม่านบังสายตา เวลาปิดลงไปมันจะเสมอแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่ล่อสายตาโจร เวลาเราเก็บของด้านท้าย เห็นไหม เออ พอพับเบาะขึ้นมาป๊าบ นี่โจรก็ไม่เห็นแล้วเราใส่อะไรท้ายรถใช่ไหม เรื่องของการเข้าออกรถถือว่าไม่คับแคบนะครับ จอประตูเข้าออกก็สะดวกสบายดี มันเป็นรถที่ภายนอกเนี่ยมันดูไม่ใหญ่มาก เวลาคุณใช้งานในเมืองเนี่ยก็ซอกแซกหาที่จอดง่ายนะครับ แล้วก็เป็นรถประหยัดน้ำมันก็เหมาะกับการใช้ในเมือง แต่นะครับภายในเนี่ยเวลาเข้าไปนั่งจริงๆก็ไม่ได้คับแคบนะครับ มันอาจจะสู้พวกอเมร่าพวกเซียสอะไรพวกนี้ที่มันเป็นลักษณะสี่ประตูไม่ได้ พวกนั้นมันจะกว้างมันจะใหญ่กว่า แต่รุ่นเนี้ย มันดีตรงที่ว่าใครที่ชอบขับรถเล็กๆ ซอกแซกหาที่จอดง่าย ภายนอกเล็กๆ แต่ภายในเข้าไปนั่งแล้ว ไม่ถึงกับอึดอัด ก็คือนั่งสบายพอสมควรขึ้นลงไม่ไม่ติดประตูเนี่ยก็คือกว้าง แล้วก็สามารถพับเบาะจุของได้ด้วย แล้วก็มีออปชั่นดีๆ เท่าที่ดูกันไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าเออมันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าใช้เหมือนกันนะ ซึ่งเจ้ามิราจโฉมนี้นะครับ ในท้องตลาดก็มีขายตั้งแต่สัก สองแสน กลางๆขึ้นไปจนถึงประมาณสัก สามแสน กลางๆ ก็ประมาณ สองแสนห้าถึง สามแสนห้าหมื่น ทั้งนี้มันเป็นรถมือสองครับ สิ่งที่คนต้องคิดพิจารณาก็คือ หนึ่ง เรื่องของออปชันนะครับ รถที่คุณไปดูเป็นออปชันตัวไหน ถ้าอย่างเป็นตัว low เลยตัว จี แอล เอ็กซ์ เนี่ย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็จะไม่มี ไฟตัดหมอกก็จะไม่มี ไม่มีปุ่มกดสตาร์ท ไม่มี smart keyless ไม่มีระบบป้องกันการชนด้านหน้า ก็คือออปชันมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะนะ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ตัว จี แอล เอส ก็จะมีทั้งหมดที่เราได้ดูกันมาเลย ส่วนเรื่องที่สอง ด้วยความที่มันเป็นรถมือสอง ต้องไปดูด้วยว่า รถมันใช้งานมากี่กิโลแล้ว แล้วคนที่ใช้งานคนเก่าเนี่ยเจ้าของคนเก่าเขาดูแลรถมาดีหรือเปล่า การดูแลเรื่องเครื่องยนต์กลไกความสมบูรณ์ในการที่คุณจะเอาไปใช้ต่อเนี่ยคุณจะต้องไปปรับสภาพอะไรมันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหลวเรื่องยางเรื่องอุปกรณ์ต่างๆนานา เพราะของมันใช้มาแล้วมันมีความเสื่อมต้องไปรวมค่าใช้จ่ายพวกนี้ด้วยนะครับ อย่าดูแต่เรื่องราคา ส่วนเรื่องที่สาม อันนี้สำคัญเลยเรื่องของโครงสร้าง รถคันนั้นมันเคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อมาหรือเปล่า ถ้าคุณได้รถที่ชนหนักมาโอกาสที่คุณจะ ใช้ไปแล้วมันจะบอกว่ามันดีอ่ะมันมันก็ยากเนาะเหมือนกับคนเราเคยกระดูกหักเคยกระดูกร้าวแล้วความแข็งแรงมันก็คงไม่เหมือนเดิมหรอกถูกปะยังมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกจากการที่ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุหนักๆไม่ว่าจะเป็นเล่มทะเบียนเงี้ยเล่มทะเบียนเงี้ยโอนได้เปล่านะครับเลขเครื่องเลขถังมันยังตรงอยู่ไหมมันจะมีปัญหาเรื่องการโอนหรือเปล่าเรื่องของกรรมสิทธิ์ต่างๆจะไปซื้อรถมือสองอย่าดูแต่เรื่องราคานะต้องไปดูเรื่องคุณภาพเป็นหลักนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวแนะนำให้ดูเบื้องต้นแล้วกัน อย่างสติกเกอร์อย่างเงี้ยถูกต้องตามมาตรฐานการผลิตเลยนะครับแล้วก็ซีล ตะเข็บเส้นนูนที่ฝากระโปรงเนี่ยก็คือตรงคมชัดสม่ำเสมอฝากระโปรงไม่มีถอดอย่างเงี้ยก็คือไม่เคยทำสีแน่นอนนะครับแล้วก็แก้มหน้าซ้ายก็ไม่เคยถอดนะครับซับในอย่างเงี้ยจุดอาร์คเงี้ยคือเดิมนะครับอาร์คเบ้าโช้คซีลหัวโช้คทุกอย่างเดิมเป๊ะปังมาดูอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมซีลหัวโช้คก็มีนะครับจุดอาร์คก็มีซับในก็ไม่เคยชนคดดุ้งจุดอาร์คต่างๆชัดเจนนะครับอ่าดูก่อน บานพับฝากระโปรงเห็นไหมไม่เคยถอดน็อตอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารถใสเอาดูแชสซีด้านล่างโอ้ใสกริบดูคันหน้าเป็นไง ใสกริบนะครับสีภายในห้องเครื่องจะเป็นสีพื้นๆนะครับเขาจะไม่พ่นสีเงาเหมือนตัวรถนะครับเพราะมันเปลืองอันนี้ปกติเลยห้องเครื่องถือว่าโคตรสดโคตรใสรับรองได้ไม่มีการชนนะครับแล้วก็ดูสภาพโดยทั่วไปอะครับว่าเครื่องยนต์กลไกเป็นไงเงี้ยซีลเครื่องไม่มีเยิ้มเลยเห็นไหม number ที่เขาตอกมาจากที่โรงงานเห็นไหม number ยังอยู่จุด mark ต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบเลยแสดงว่ารถคันนี้น่าจะใช้น้อยนะครับเนี่ยดูแต้ม mark ต่างๆสีฟ้าสีอะไรที่เขาเป็นการเช็ค คิว ซี จากโรงงานในเรื่องของการประกอบครับทุกอย่างยังดูดีนะครับท่อยางต่างๆท่ออากาศต่างๆพวกนี้หม้อกรองไม่มีความชำรุดทรุดโทรมเลยนะครับเห็นไหมเออถ้าคุณไปดูรถได้สภาพแจ่มๆอย่างนี้ก็ถือว่าโอเค สำคัญนะครับสำหรับรถเก๋งอีโคคาร์ของมิตซูเนี่ยอย่าลืมมาดูแผ่นเพจด้วยนะครับแผ่นเพจของมิตซูเนี่ยให้มาเป็นสติกเกอร์แบบธรรมดาแบบไม่เคลือบอะไรเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันโดนน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะลอกไปคุณรู้ไหมว่าบางไฟแนนซ์เนี่ยถ้าสติกเกอร์ตัวนี้ไม่มีเขาก็ไม่รับจัดนะครับตัวนี้มันจะบอกเลขตัวถังตัวรถด้วยนะครับอันนี้อย่าลืมไปตรวจเช็คกับเลขแชสซีจริงๆกับในเล่มให้มันตรงกันด้วยมาตรวจสอบกันนิดนึงนะครับเลขตัวรถ เอ็ม เอ็ม ที เอ็กซ์ ที เอ ศูนย์ สาม เอ จี เอช ศูนย์ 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 สาม ห้า หก อ่ะมันอยู่ที่ไหนกระจังหน้าตอนในใช่ไหมกระจังหน้าตอนในก็ยัดเข้าไปเข้าไปอ่านดูนะครับว่ามันตรงไหม เห็นไหมอย่างเงี้ยคือตรงเป๊ะปังไม่มีรอยตัดต่ออย่างเงี้ยถูกต้องอ่ะมาดูต่อนะครับ เลขเครื่องยนต์ สาม เอ เก้า สอง ยู ซี เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งสี่แปด ก็อยู่ด้านหน้าเครื่องตรงนี้เลยเฮ้ยร้อนร้อน เน่เน่ก็ไปตรวจเช็คให้ตรงกันด้วยนะจ๊ะ ทะเบียนขอสห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดชลบุรีแทนแทนแทนตรงครับผมแล้วรถเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลำดับที่สองเนาะเอ่อที่สอง ยี่สิบเจ็ดมกราหกห้านะครับแต่รถจดทะเบียน สิบเจ็ด มีนาห้าเก้านะครับแสดงว่าลำดับแรกเป็นใครให้ไปดูที่หน้าสิบแปดนะครับหน้าสิบแปดเขาบอกว่า เห็นไหม โอนกรรมสิทธิ์จากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกห้า แสดงว่าลำดับแรกก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกห้า เนี่ยเขาบอกโอนกรรมสิทธิ์จากไทยพาณิชย์ใช่ไหมครับแล้วเขาโอนให้ใครล่ะเขาโอนให้คุณนี้ครับคุณนุชลีไงครับ ก็เป็นลำดับที่สอง แสดงว่ารถคันนี้ถ้าจะบอกว่าเจ้าของรถจริงๆที่เขาขับรถจริงๆก็คือคุณนุชลีนะครับผมต่อไปภาษีด้วยนะครับเลขต้องตรงนะครับทั้งทะเบียนแล้วก็เลขตัวถังก็ต้องตรงนะครับภาษีหมดหกหกเอ้ยยะปีหน้าอีกแล้วหลังจากนั้นให้มาดูตัว book service ครับผม เมื่อสักครู่นี้เราก็ดูไปแล้วนะครับว่าเจ้าของรถชื่ออะไรเดี๋ยวมาดูซิว่าคนที่ออกจากป้ายแดงมาเนี่ยใช่คนเดียวกันปะนี่เลยเห็นไหมเห็นไหมผมปิดรายละเอียดอื่นๆของลูกค้านะครับแต่ว่าชื่อลูกค้าเห็นไหม นุชลีก็คือคนเดียวเลยตั้งแต่ป้ายแดงแต่ว่าไปผ่อนกับไทยพาณิชย์เท่านั้นเองแล้วก็อันนี้ก็จะบอกพวกรายละเอียดตัวรถนะครับ chassis number ซึ่งตะกี้เราก็ตรวจแล้วกับเลขเลขตัวเครื่องยนต์นะครับก็ตรวจทั้งตัวรถทั้งตัวเล่มตรวจทั้งป้ายภาษีตรวจทั้งแผ่นเพจแล้วก็ตรวจทั้ง book service โอ้ยเอาแบบเข้มๆไปเลย เวลาซื้อรถมือสองอาจจะใส่ใจรายละเอียดนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้รถไม่ดีนะจ๊ะแล้วก็ประวัติการเข้าศูนย์บริการเห็นไหมตั้งแต่ปีห้าเก้าก็เข้านะครับแล้วก็มาปีหกสิบก็เข้านะครับแล้วก็ปี หกหนึ่งก็เข้านะครับ หกสองก็เข้านะครับก็คือเข้ามาตลอดหกสามก็เข้านะครับ อ่าเข้าถึงหกสามตอนปีหกสามนะครับเลขไมล์อยู่ สี่หมื่น เท่าไหร่วะ สี่หมื่นเจ็ดพัน อ่ะ เออ สี่หมื่นเก้าพัน ตอนปีหกสามนะ ก็ ตอนนี้ปีอะไรอ่ะหกห้าเดี๋ยวไปดูกันแน่เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน รับรองว่าแท้แน่นอนสำหรับใครก็ตามนะครับที่ดูมาถึงจนจุดนี้แล้วแล้วรู้สึกว่าชอบใจรถรุ่นนี้จังเลยเผื่อว่ารถคันนี้ที่ผมขายอยู่อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีให้คุณก็ได้นะครับผมทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคันนี้เป็น Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส รุ่นรองท็อปปี สองพันสิบหก นะครับเป็นโฉมที่ change เรียบร้อยแล้วก็ออปชั่นตามที่บอกเลยสิ่งที่คุณจะได้รับนะก็คือรถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงเจ้าของดูแลดีเข้าเช็คศูนย์ตลอดอย่างมีวินัยสม่ำเสมอก็พูดง่ายๆว่ารักรถตอนนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลยางปี สอง พันยี่สิบ ก็คือดอกเต็มนุ่มพร้อมใช้เลย สิ่งที่ผมทำให้แล้วก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก กรองอากาศ ติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคัน เพราะฟิล์มเดิมมันเสื่อมสภาพแล้ว ตอนนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนภายในทำสปาซักเบาะฟอกพรมฆ่าเชื้ออบโอโซนให้เรียบร้อย รับรองว่าสะอาดเนียบ เป็นกลิ่นคุณกลิ่นแรกเลย ถ้าคุณซื้อตอนนี้ แล้วก็ช่วงล่างพ่นกันสนิมปกป้องให้เรียบร้อย ส่วนภายนอกเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วด้วย ภาษีหมดปีหน้ายาวๆไปเลยครับ ถ้าจะซื้อค่าโอน ผมออกให้ ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์หรือดำเนินการสัญญาต่างๆนานาค่านักเลงไม่มี ผมดูแลให้ทั้งหมด ส่งรถฟรีถึงบ้านทั่วประเทศ รับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปี เครื่องพังเกียร์พังมาเลยครับ ดูแลให้ครับ รับประกันว่าได้รถดีไปใช้แน่นอน ยังไม่หมด ถ้าคุณออกรถไปวิ่งได้สัก หนึ่งหมื่น กิโลนะ คุณเอารถเข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องกับผมฟรีได้อีกหนึ่งครั้ง หรือถ้าเกิดว่าอยู่ไกลส่งบิลมาเลย ไปเข้า ถ่ายน้ำมันเครื่องใกล้ๆบ้าน แล้วส่งบิลมาเลย เดี๋ยวโอนตังไปให้ ถ้าใครยังไม่เคยใช้บริการกับที่ร้าน ยูสไมล์คาร์อาจจะไม่เข้าใจ ลองไปดูรีวิวลูกค้าในเพจก่อนได้ ว่าลูกค้าที่ออกรถไปจากเราแล้ว เขาพูดถึงเราว่าไงกันบ้าง ไม่ต้องเชื่อผมครับ เรื่องคุณภาพคุณต้องหาข้อมูลและตัดสินใจด้วยตัวเอง คันนี้ขายแค่ สามแสนกับ เก้าพัน บาท แต่ลองเอากระดาษปากกามาจดที่ผมพูดไปทั้งหมดเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วลองดูว่า ถ้าคุณไปเจอรถราคาที่มันถูกกว่านี้ มันถูกจริงก็ ต้องจ่ายอะไรอีกบ้าง ต้องไปเก็บงานอะไรอีกบ้าง แล้วหลังจากที่เอาไป มันมีความเสี่ยงอะไรอีกบ้าง เออ ลองไปเทียบดูดิ แล้วถ้าคิดว่าสนใจคันนี้ ลองทักมานะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ เครดิตดีมีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย ทักมานะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย